สวัสดีครับ ice_aurora Betta นะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับ จากที่เราเลี้ยง ลูกปลากัดนะครับ ด้วย โรติเฟอร์นะครับ สังเกตว่าลูกปลานะครับมีอัตราที่รอดสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ จากที่มองด้วยสายตาตัวนี้ก็น่าจะ 200-300 นะครับ ตัวได้ครับเพื่อนๆ ถ้าสังเกตนะครับก็จะเห็นลูกปลานะครับ ว่ายไปมานะครับ ก็เห็น จำนวนนะครับประสิทธิภาพของโรติเฟอร์นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกเพื่อนๆนะครับ ว่าจะอนุบาลด้วย อาหาร ชนิดไหนครับ หลังๆมาก็ต้องใช้เป็นไรแดงนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากติดตามข้องนี้ด้วยนะครับ ว่าจะมีพัฒนาการการเจริญเติบโตได้ดีแค่ไหนนะครับ แล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ
แล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ